เท่าไหรครับเท่าไหร
15,000ค่ะ
ว้าว เฮ้ย มึงหาคนอุดรคนอุดร
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันบ้านผมมือ บ้านเดียวกัน
กันเพื่อนมาสองเลยค่ะ
สองเลยวะ
พี่
พร้อมกันเลย
พี่เลยวะ
มาไปมาไป
พี่พร้อมกันเลยค่ะ
ว่าเบิ่งนี่แหละต้อม
มาพัทยาทั้งที่
หาเบิ่งหาเบิ่ง
เขาว่าอยู่แถวต้นตาลนี่แหละ
คุณบ่คุณบ่เขียวเขียวลืมลืมอยู่คุณ
โอ้ คนก็หลายพร้อมคือมาอยู่นี่วะ
หาเบิ่งดูหาเบิ่งดู โอ้
โอ้
เที่ยวไหมพี่
เอาบ้านใดครับ
เที่ยวใส่ เท่าไหร่
เที่ยว ฮะ
เท่าไหร่
How much How much
เอามาบอก
เอ้ย
How much
พัทยาเขาต้อง
พัทยาต้อง How much
เอามา
ครับผม
ตี
How much
เอาต้องครับเอามา
ไม่แพงค่ะ
บอกแพงมาสั่นเว้าไทยได้ดิเว้าไทยได้ดิ
สักบาทสักบาทโตเลยโต
จังหวัด ก็บอก เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
15,000ค่ะ
ว้าว เฮ้ย มึงอ่ะ เฮ้ยมันใช่
อย่าขาดอย่าขาดพี่ขาดน้องครับ 5,000ได้ป่ะครับ
5,000ได้บ่
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้หรอ
บ่ได้5,000บ่ได้หยังเลย
5,000บ่ได้5,000บ่ได้ไหม
เอาได้แล้ว สองคน3,500ครับ
3,500ได้บ่
ฮะ
สองคน 3,500 ได้บ่
สองคนสองคน
3,500
สองคน
3,500
ขึ้นอีกนิดค่ะพี่ขึ้นอีกนิดทีเนี้ยขึ้นอีกนิดอีกนิด
โอ้ตายสภาพ
3,550ครับ
3,50ซะ
โอ้ยพี่เอ้ย50 บาทขึ้นอีกนิดนึงค่ะพี่ขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้นนี้ขึ้นนี้
500 500ได้บ่500ได้บ่
เอาไปเอา500ได้บ่สองคน
500ซะ
สองคนเดี๋ยวราคาร้อย
แม่น
ครับผม กระเทินเลยผมก็บ่มีเงิน
กระเทิบ บ่มี มันบ่มีเงินเลยอาจารย์
บ่มีเลยครับ
จกมาดูบ่มีเงินดิ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
บ่มีเงินดิ
ผมกินมาเบิดทุกต้นแล้วมะพร้าวเนี่ย
บ่
เบิดแล้ว
500 ได้บ่
เหลือ 500สุดท้าย
มี500บ่ มีแค่นี้แหมนี่
ครับผม
200-300นี่แหมมีแค่นี้แหม
โอ้ยสิมันมาถูกมาหยาดเถอะเนาะ
มีแค่นี้ล่ะ
เอ อ
มีแค่นี้แหม นี่เบิดดากแล้วนี่เบิดดากแล้วนี่
เบิดอีหลีเบิดอีหลีเบิดอีหลี
บ่มีแหม
เอาจังไหนล่ะเอาจังไหนล่ะ
ทางใด
อืม อัน อ่ะ คือสัน
โอ้ยคนทางใดคนทางใด
พี่เลยก็ได้ คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านคนอุดรคนอุดร
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันบ้านผมมือ บ้านเดียวกัน
กันเพื่อนมาสองเลยค่ะ
สองเลยวะ
พี่
พร้อมกันเลย
พี่เลยวะ
มาไปมาไป
พี่พร้อมกันเลยค่ะ